ย้อนฟังความรักโบและก๊อตถูกบอกเลิกกว่า สี่สิบ ครั้ง ทะเลาะกันทุกครั้ง ฝ่ายชายจะเดินออกจากชีวิตทันที จากกรณีที่โบเบญจวรรณเปิดใจทั้งน้ำตาผ่านรายการแฉ ยืนยันถึงความสัมพันธ์ขณะนี้ที่จบลงแล้ว ซึ่งเธอก็ได้เผยว่าเพิ่งได้มีการคุยกันถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยก่อนที่จะเข้ารายการเท่านั้นเอง และนอกจากนี้เลยถ้าหากว่าย้อนกลับไป ฟังความรัก เจ็ด ปีของทั้งคู่ที่ได้ไปเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ โดยมีช่วงหนึ่งได้เล่าเอาไว้ว่าก๊อตเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยผมว่าเรื่องติสต์แตกเนี่ยก็คืออยากอยู่คนเดียวก็มี แล้วโบบอกว่าเขาจะเป็นคนที่โหยหาการอยู่คนเดียว สมมุติว่าอยู่กับเรามาสักพักหนึ่งแล้ว ก็เริ่มต้องการจะไปอยู่คนเดียว เมื่อก่อนวิธีในการใช้คำพูดของเขาเนี่ยจะเป็นคนตรง ก๊อตอยากอยู่คนเดียว ก๊อตต้องการใช้เวลา เธอต้องเข้าใจเรานะ เราก็แบบโอเค แล้วเธอเข้าใจเราไหม คำพูดของเขามันค่อนข้างแรง แล้วก็กระแทกมาก แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ดีขึ้น เราก็บอกว่าจะไปไหนทำอะไร เขาทำให้เราสบายใจขึ้นในการที่เขาเนี่ยจะบอกแล้วก็ยังบอกอีกทุกครั้งเลยว่าที่ทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหากันเนี่ย ก๊อตก็จะเป็นฝ่ายที่บอกว่าหยุดแล้วก็เงียบไปหายไปเดินออกไปจากชีวิตทันที ผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็จะกลับมาเอง แล้วก็จะเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆ แล้วก๊อตยังได้พูดอีกว่าเลิกกันไปเกิน สี่สิบ กว่าครั้งเลย